คนงงตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยค่ะเป็น
คนงงตั้งแต่ชื่อเรื่องพวกเราทุกคนก็งงไม่มีใครตอบถูกเลย ก็คือมาตาลดาเป็นชื่อของน้องเต้ยค่ะในละคร
ใช่
ซึ่งแปลว่า
<laughs> แปลว่า
อ๋อครับผู้เป็นที่รักของมารดาครับ
เย้
เออค่ะก็คือเหมือนจะเป็นความหมายแทนว่าเออความเป็นแม่ของพี่ชายในเรื่องมันไม่ได้จำกัดเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็จะเป็นชื่อของนางเอกส่วนละครเรื่องเนี้ยมันก็เป็นละครที่เราตั้งใจทำมาเพื่อที่จะฮีลใจคนดูเนาะว่าเผื่อตอนนี้ถ้าใครกำลังติดกับความทุกข์ในใจหาทางออกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยจริงๆละครเรื่องเนี้ยมันจะว่าด้วยเรื่องของครอบครัวที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยทุกคนก็จะมีปัญหาของตัวเองทุกทุกทุกตัวละครก็จะมีเรื่องราวของเขาแล้วเราก็จะมาค่อยๆแก้ปัญหาไปด้วยกัน
มันเป็นเรื่องราวประมาณไหนเพราะดูจากที่ฟังเหมือนมีหลายๆปมหลายๆเรื่องราวอยู่ในเรื่องนี้เนี่ย
ใช่ มันเป็นเรื่องราวของคนที่เอ่อมีปัญหาในชีวิต แต่ว่าสุดท้ายแล้วเลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตโดยผ่านทางผู้ช่วยคนนี้ก็คือมาตาลดา
อืม
เป็นละครที่ดูเอ่อดูแล้วมีความสุขอบอุ่นยิ้มยิ้มค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันถามว่ามันมีความฟาดในดราม่าไหมก็มีอยู่เหมือนกัน
อืมการหยิบเจมหยิบมาเอาเจมกับเต้ยมาคู่กันเป็นยังไงคะ
ดีค่ะ <laughs> จริงๆก็งงเหมือนกันว่าเขาอยู่ในในช่องเดียวกันมาเขาไม่เคยได้ไม่เคยได้จับคู่ไม่เคยได้เล่นละครด้วยกันหรือเคยเล่นแต่หนังมา
ไอ้ละคร ไปเล่นแต่หนัง
ก็รู้สึกว่า เออมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะแล้วก็ โดยบทละบทตัวละครของปูริมกับมาตาลดาเขาก็เป็นสองคนที่น่าจะทำหน้าที่ที่ถ่ายทอดออกมาได้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด
อ่ะเต้ยเต้ยพูดถึงตัวละครมาตาหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะมาตาก็จะเป็นเอ่อเด็กผู้หญิงที่
ไม่เด็ก
อ้าวไม่เด็กใช่ค่ะไม่เด็ก
<laughs>
เออใช่เพอถ้าเด็กก็คือต้องเด็ก
ใช่ใช่เราเป็นผู้หญิง
ค่ะ เป็นผู้หญิงวัยเกือบกลางคน
ว่าไม่ถึงขนาดนั้นลูก
อ๋อ เป็นผู้หญิงวัยเกือบสามสิบค่ะใช่
ไม่มีตรงกลางเลยเอาจริง
อ้าวเหรอ โอเคค่ะ มาตาลดาเป็นมาตาลดาค่ะ
เออ
ๆครับ
ที่เขาโตมาในครอบครัวที่ ผิดแปลกไปจาก ความปกติของคนอื่นค่ะ
มาตรฐานสังคม ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เป็น แอล จี บี ที คิว เติบโตมาในครอบครัวที่โดนเลี้ยงมาจาก drag queen ทั้งหลายแหล่นะคะ เป็นนานาของเต้ยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คุณพ่อเป็นพี่ชายชาตโยโดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โพสต์ลับ
แต่ว่า เอิ่มในความที่ดูไม่ปกตินั้นน่ะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลเลี้ยงดูเรามาอย่างดีจริง ๆ ค่ะ ให้ความรักแล้วก็ให้ความ ใส่ใจเราจริง ๆ จนเราเป็นคนที่แบบเต็มจากข้างในแล้วพร้อมที่จะ สู้กับเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้อย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวมาตาก็เลยสามารถที่จะฮีลใจคนอื่นได้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าอ่ะพี่เจมส์ค่ะเรื่องนี้เป็นคุณหมอ
ครับ ครับผมเรื่องนี้ก็รับบทเป็นหมอครับก็คือเป็นหมอปุริมครับเป็นหมอผ่าตัดหัวใจศัลยแพทย์หัวใจนะครับแต่ว่าก็ได้รับฉายาว่าเป็นหมอผ่าตัดหัวใจที่ไม่มีหัวใจจากแก๊งหมอเองครับซึ่งเป็นอ่าอยู่ในครอบครัวที่ ดูจะสมบูรณ์แบบมากๆในอุดมคตินะครับแต่ว่าจริงๆก็ยังมีความมีความขาดมีความอะไรในในเรื่องของหัวใจแต่ว่าได้มาเจอมาตาลดานี่แหละ
อ่ะของเร็วฝั่งเนาะฝั่งคู่ดิว
พูดเร็วกับพี่ต้นเหรอ
ใช่
เรียนข้างกันพอดี
เรือเรือพายค่ะ
ครับก็ไตรฉัตรจะเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์แต่ไม่ร้าย ก็เขาจะมีปมตั้งแต่แบบเด็กๆเรื่องเรื่องเปรียบเทียบกับพี่เจมส์จิ ทำให้โตมาจะมีการแบบว่าแย่งแย่ง แย่งคนรักเขาอะไรเงี้ยครับผมก็ เราติดตามครับเพราะ character ผมกับพี่แมนด้าคือจะจะจะไงพี่ต้น
เอ้า
เขาเขินเขาเขิน
เล่นไปแล้วจริงปะเนี่ย
เอ้า
<laughs>
ก็คือตัวในเรื่องของริว ริวนี่เขาจะโดนเลี้ยงมาให้แข่งกับปูริมตลอดเวลาค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็คือเวลาที่ปูริมมีความสนใจในในเรื่องอะไรหรือใครเงี้ยเขาจะเข้าไปแย่งมาอแมนด้าก็คือแต่ดันไปเจอกับอแมนด้าซึ่งเขาก็สู้กลับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะเป็นคู่ฟาด
พร้อมกับเปิดตัวนักแสดงน้องใหม่
ค่ะ
ต้น
คุณต้นค่ะเชิญค่ะคุณต้น
แคส
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เจมส์เขา cast
โอ้โห
เป็นไงคะความรู้สึกใหม่ครับจากเป็นเป็นดีเจมาเป็นนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
ก็ เอ่อตื่นเต้นครับที่ได้มาเล่นในเรื่องนี้ครับแล้วก็ได้มาเล่นกับเจมส์ด้วยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกครับ เพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็เวลามาทำงานด้วยกันอ่ะมันมันคนละแบบกัน
สรุปว่ามันง่ายขึ้นหรือมันยากขึ้น
มันยากขึ้น
มันยากขึ้น
เขาก็คอยช่วยผมตลอดช่วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมแบบ
เวลา
เล่นไม่ได้
ซ้ำเติมคุณไม่ได้ช่วยเหลือ
ไม่
โอเคดีเลยครับ
คือก่อนหน้านี้ตอนที่มันมีภาพเบื้องหลังเป็นคุณหมอสองคนเหมือนคนก็แบบจิ้นเจมส์ต้นกัน
อาจจะใช่
ตอนนั้น
คู่จิ้นคู่จิ้นมาก่อนอยู่ดีๆก็มีคู่จิ้นใหม่
คู่จริงอันนี้คู่จริง
ไว้แล้ว เธอเธอจะมีเคมีกับทุกคนไม่ได้
นั่นน่ะสิคะ
ใจผมมาคิดอยู่ครับ
อ่ะถามถึงฝั่งคุณหมอก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอครับ
ก็เอ่อฝั่งของเราก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นแบบ แก๊งที่จะโชว์ให้เห็นว่า คุณปูริมเนี่ยเขาเป็นคุณหมอที่ perfect มากๆ มีความสามารถมีครอบครัวที่ perfect แต่ว่าเขาขาดหัวใจจริงๆ และจะจะเป็นตัวสะท้อนได้ดีมากว่าเขาอะวันที่เขาได้เจอมาตาลดา แล้วความเป็นตัวตนของเขามันเปลี่ยนไปยังไง ใน part ของเราก็จะเป็นเรื่องราวของคุณหมอที่ไม่ค่อยเป็นหมอไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่แต่ว่า จะเป็นส่วนของ conversation
คนนั้นทำคนนั้นทำ
ไม่คือหมอที่รักษาคนไข้อะค่ะแบบหมอปกติเป็นคนรักษาชาวบ้านใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้จะเป็นหมอที่รักษาเรื่องของความลับชาวบ้านมากกว่า
ใช่
เอาเรื่องชาวบ้านมาคุยกันใดๆแบบนี้ซะเยอะ
เป็นตัวแทนคนดูหรือ
ตัวแทนคนดูเลยก็คือว่าง่าย ๆว่า คนที่จะทำให้แบบหมอรู้ตัวว่าเขาอะมีหัวใจไม่มีหัวใจอะมาจากพวกเราทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อันนั้นที่อันนั้นถูกต้องเพราะว่าจริงๆแก๊งหมอเนี่ยคือตัวกระจกของปูริมเลยว่า
ใช่ค่ะ
เขาเพราะมันไม่เขาไม่พูด
ใช่
ก็จะมีทุกคนพูดแทนโดยเฉพาะทานหมอกกับอันที่เป็นเพื่อนสนิท
อ่ะมาฝั่งบ้านบ้านเต้ยบ้างค่ะเป็นเป็นตัวแทนก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้างฝั่งพี่โก้ค่ะพูดถึงฝั่งบ้านของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ ยังเมากันอยู่เลย
มี มีแต่ความสนุกไหมคะยังมีความสนุกสนานกันค่ะตลอดเวลา
อะไรนะคะ คำถามคืออะไรนะคะ
อ่ะฝั่งบ้านเราจะมีความสนุกสนานยังไงบ้าง
ตลอดเวลาค่ะตลอดเวลาแต่ว่าในความสนุกสนานนั้นน่ะเออมันมีมันมี
ค่ะ
dialogue อันหลาย ๆ อันที่ที่สะท้อนให้เห็นว่ามันมันสร้างความสนุกสนานมันมาจากความรู้สึกที่อยากจะให้เด็กคนหนึ่งได้เติบโตด้วยความสุข เด็กคนหนึ่งได้เติบโตแล้วรับความสุขนี้ไปให้กับคนอื่นก็คือตัวมาตาลดา
ค่ะ ค่ะ
เป็นบ้านที่เลี้ยงมาด้วยแบบด้วยความรักล้วนๆถูกผิดไม่รู้รู้แต่รัก
อารมณ์
ถูกแหละ
ผิดจะเยอะ
ใช้ความรู้สึกนำค่ะบ้านนี้เขาจะใช้ความรู้สึกนำบ้านนี้ใช้ถัก
เออใช้ความรู้ใช่
database นำ
นี่เป็นการกลับมาเล่นละครในรอบนานเหมือนกัน
เจ็ดปีเจ็ดปี ก็ชอบตรงที่ว่า เอ่อ ตอนที่ส่งมาคือตัวของตัวของวีนัสเนี่ยเขาอยากจะเป็นแม่คนมากเขามีความสุขนะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันคือเป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกเราชอบที่จะอยู่กับเด็ก แล้วพอได้ได้ได้อยู่กับเต้ยมัน
ค่ะ
มันก็ซึมซับเขาก็แบบว่าโน
ค่ะ
เขาก็แบบว่า
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้กันตลอดเวลา
ใช่
คือพี่จ๋าอยากจะยกความแบบความเป็น แอล จี บี ที คิว ขึ้นมาไว้ในเรื่องนี้ด้วย
จริงๆไม่เรียกว่ายกดีกว่าเรียกว่าเล่าเขาตามวิถีชีวิตของคนที่มนุษย์ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่อย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้ค่อยเล่าเรื่องของเขาอย่างที่มาเป็นตัวละครหลักแต่รู้สึกว่าละครเรื่องเนี้ยเราจะได้เห็นภาพและได้เห็นเหตุผลหลายๆอย่างที่ที่คนอื่นหรือปัญหาที่ทาง
ความตั้งใจ
แอล จี บี ที คิว พลัส เขาก็มีคนมองเขามายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถึงเวลาแล้วค่ะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าประเทศไทยอ่ะเป็นหับของแบบทางนี้เลยอ่ะเรามีคนเข้ามาแต่ว่าในบางครั้งในในความที่เหมือนเราจะเข้าใจเราก็ยังขาดความเข้าใจบางอย่างเราก็ยังรู้สึกว่าละครต้องเริ่มทำหน้าที่ในการที่จะสื่อสิ่งเหล่านี้ออกไปบ้าง
การจับพี่
ซึ่งก็ไม่ได้ตะบี้ตะบันอวยนะ
ไม่มา
อ๋อ
เพราะว่าบางบางในในหลายๆซีนเนี่ยมันก็จะมีพวกเราเนี่ยที่มานั่งที่เราเถียงหรือเราเราเถียงกันเองว่าจริงๆแล้วเอ๊ะไอสิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่เรา
สิ่งที่เราทำ
ใช่อ่า
ทำมันอะไรอย่างเงี้ย
กับกับเด็กคนนี้มันถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันจะเล่าจากทั้งสองทางในทุกมุมอย่างเช่นมุมพ่อแม่เราก็จะไม่ได้เล่าว่าเด็กถูกเราก็มีซะอย่างเดียวเราก็จะเล่าในมุมของผู้ใหญ่ด้วยว่าอย่างตัวอาตู่กับพี่ชายอย่างเงี้ยค่ะพ่อที่ดูจะโมโหที่ลูกเป็น แอล จี บี ที อ่ะเราก็ต้องฟังเหตุผลของทั้งสองทางเหมือนกันว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเขารู้สึกยังไง
ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เห็นกันเริ่มตอนแรกวันที่หกนี้
ใช่ ค่ะวันที่หกมิถุนายนนี้ค่ะมาตาลดาตอนแรกฝากด้วยนะคะ
อ่ะให้พระนางฝากหน่อยพระนางฝากหน่อย
พระนางฝากค่ะ
ใช่เลยครับ
ได้ค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้มา ฮิวใจไปพร้อมๆกับมาตานะคะให้
ครับผม
พวกเราทุกคนได้มอบแบบสิ่งดีๆสำหรับตัวเต้ยเต้ยรู้สึกว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีคุณค่ากับสังคมมากๆเลยค่ะในเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสุขต่างๆค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูมามีความสุขง่ายๆกันค่ะ
ครับผม
เอาแค่นี้เหรอ
ฝากด้วยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ครับพอแล้ว
ร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะ
อ๋อครับผมร้องเพลงประกอบละครด้วยยังไงก็
เออ
<laughs> ฟังในละครก็ไปลองฟังต่อใน YouTube ได้นะครับ มาตลาดาครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปลูกทุกคนยิ้มสดเรียงสดใสเอาขวดน้ำออกมา
ฝากด้วยนะคะ
โอ้ขอโทษค่ะ
ก่อนเรียกเรียกเรียกของกล้องกลางทุกคนกล้องกลางค่ะ ตรงนี้นะคะ ยกมืออยู่ครับ ค่ะ จับโทรศัพท์กลับไป